ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่ผมศูนย์ศูนย์สอง X Caster นะครับทุกคนก็วันนี้นะผมพี่ก็จะมาแจกเป็นทางด้านของ shader แสงเงา Minecraft นะผมเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบเจ็ด นะผมก็สำหรับใครที่อยากได้ shader นี้นะผม shader นี้เนี่ยเพิ่งจะมาใหม่เลยนะผม ก็สำหรับใครที่อยากได้นะผมก็ดูตามนี้เลยนะผมก็สำหรับวิธีการดาวน์โหลดพร้อมวิธีการติดตั้งนะครับผมก็คือ อย่างแรกนะผมให้ท่านผู้ชมนะผมกดตรงนี้นะครับ <coughs> แล้วก็ มันจะมีลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ล่างนี้ผมก็คือเป็นลิงก์สีฟ้าๆนะผมให้เรากดเข้าไปนะครับ แล้วก็มันจะเด้งมาที่หน้านี้ใช่ไหมครับทุกคนก็ให้เรากดจุดสามจุดด้านขวาบนนะผมแล้วก็กดเปิดใน Chrome นะครับ นะผมมันก็จะลิงก์เรามาที่ Chrome นะผมก็มันจะเขียนว่ากรุณาทำตามคลิปสอนเพื่อปลดล็อกลิงก์ดาวน์โหลดนะผมก็กรุณาทำตามขั้นทีละหนึ่งขั้นตอนนะครับท่านผู้ชมอย่าทำข้ามขั้นตอนผมลิงก์จะล็อกหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ให้เรากดขั้นตอนที่หนึ่งก่อนเลยครับผม อ่านะผมก็มันจะเด้งมาที่หน้านี้ใช่ไหมครับก็ให้เรากดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะผมแล้วก็คอมเมนต์ไปเลยผมว่า เล่น ทุน ทุน หนัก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  ให้ดูหน่อยครับดูหน่อยครับอ่ะแบบนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมก็ให้เรากดคัดลอกนะครับแล้วก็คอมเมนต์ไปเลยก็สำหรับใครที่กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งอยู่แล้วนะผมก็ไม่จำเป็นต้องกดซ้ำนะผมให้เรากดคอมเมนต์ไปได้เลยนะครับผมแล้วก็ให้เราปัดทิ้งนะครับ แล้วก็ให้เรากดขั้นตอนที่สองต่อครับผม ทำเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะผมแล้วก็คอมเมนต์ไปเลยครับผมว่า นี่นะผมเอาอันที่เราคอมเมนต์มาเลยนะผมก็ให้เราปัดขึ้นทิ้งไปอีกเหมือนเดิมนะผมแล้วก็มากดขั้นตอนที่สามครับผม อ่าขั้นตอนที่สามก็นี่เหมือนกันเลยผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะผมแล้วก็คอมเมนต์ไปเลยครับ อ่านะครับผม แบบนี้เลยครับทุกคนแล้วให้เราปัดทิ้งนะครับผม แล้วก็ให้เรารีหน้าเว็บหนึ่งครั้งนะครับผม แล้วก็ให้เรากดขั้นตอนที่สี่ต่อครับ ก็นี่ผมแล้วก็มันจะลิงก์มาที่หน้านี้ผมก็ให้เรา กดเลือกอันสุดท้ายเลยนะผมก็คือ แอล ดี Shader หนึ่ง เอ้ย V หนึ่งจุดศูนย์ นะครับผมก็ให้เรากดไปเลยครับผม ก็ให้เรากดดาวน์โหลดครับผมสีฟ้าๆนี่นะครับ อ่าก็จะเด้งมาให้เราดาวน์โหลดนะครับ ก็รอดาวน์โหลดเสร็จนะครับผมแล้วก็ให้เรากดออกจากเว็บนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ให้เราเข้าแอป อี เอส File Explorer นะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่มีก็ไปหาโหลดใน YouTube หรือว่าพิมพ์ใน Google Chrome นะผมว่า อี เอส จุด เอ พี เค นะครับผมมันก็จะได้เป็น Minecraft เอ้ยมันก็จะได้เป็น อี เอส File ได้นะครับทุกคนก็เออ ก็หนูไปเราเข้าแอป อี เอส File Explorer นะครับผม แล้วก็นี่นะครับท่านผู้ชมรอสักแป๊บนึงนะ แล้วก็เรากดเข้าไปที่ข้อมูลภายในเครื่องครับผม แล้วกดไปที่ดาวน์โหลดครับ แล้วก็นี่นะผมมันจะได้ไฟล์ตัวนี้มานะผมให้เรากดค้างนะผมแล้วก็กดเปลี่ยนชื่อครับผม นี่นะผมให้เราลบคำว่าจุด zip ออกนะผมข้างหลังนี้นะ ให้เราลบไปเลยครับผมแล้วกดตกลงนะผมก็จะได้เป็นหน้าของไฟล์ตัวนี้มานะผมให้เรา กดเข้าไปครับผมแล้วก็มันจะให้เลือกนะผมให้เรากดที่ Minecraft นะผมแล้วก็ให้เรากดไปในนี้เท่านั้น ผมมันก็จะเด้งมาประมาณนี้ผมให้เรากดอนุญาตนะผมแล้วก็กดนี่ทิ้งนะครับผมก็ทางด้านของข้างบนนะผมมันก็จะมีแบบ import อะไรเนี่ย shader เข้าเรียบร้อยนะผมก็รอมันสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็นี่นะครับท่านผู้ชมก็ให้เรากด play ครับผม แล้วก็ให้เรากด clear new ก็กด clear new อีกรอบนึงนะครับผม แล้วก็ให้เราดูด้านขวานะครับให้เรารูดลงมาผมหาไฟล์ที่มีชื่อว่า experiments นะผมให้เรากดเปิดมาดูกันเลยครับผม แล้วก็ให้เราดูด้านด้านของซ้ายมือนะผม ให้เรากดไปที่ Resource Pack ครับผม ให้เรากดไปที่ My Pack ครับ แล้วก็ให้เรานี่นะผมก็กดบวกไปเลยนะผมแล้วก็กด Create ครับ <coughs> แล้วก็มาดูนะผมว่าภายในเกมมันจะภาพเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชมก็เข้ามาในภาพในเกมก็สวยมากนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนี่นะครับก็มาดูทางหน้าของน้ำนะครับ คือน้ำแบบจะเป็นแบบแสงเงานะผมขยับได้ด้วยนะครับสำหรับน้ำนะ ก็ส่วนภายในเกมตอนกลางคืนเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ผมก็ประมาณนี้นะผมสำหรับน้ำนะผมแสงเงานะผมก็ ร่มตรงนี้ก็จะมีแบบ นี้นะก็ถือว่าสวยอันดับหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชมเออ สวยระดับหนึ่งนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมก็ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย